สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้ revo นะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม revo เหยียบไม่ออกเหยียบไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าอืดอย่างเงี้ยหรือว่าต้องคันเร่งหนัก จริงๆแล้วสำหรับตัว revo เขาก็จะมีโหมด ตัวนี้จะเป็นโหมด ECO นะครับ หรือ Eco Mode แล้วก็โหมด Power Mode นะครับ ของโหมด ECO เมื่อเรากด 1 ครั้งนะครับให้เราสังเกตที่ แผงหน้าปัดนะครับ เมื่อเรากด 1 ครั้ง กด 1 ครั้งไฟจะติดขึ้นนะครับ ไฟที่หน้าปัดจะติดขึ้น โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าอยู่ในโหมดนี้ เครื่องจะอืดรถจะอืดนะครับคันเร่งจะกดลึกกว่าปกตินะครับ ในกรณีที่เรา เปิดใช้โหมด ประหยัดน้ำมันนะครับ หรือโหมด ECO ขณะที่เราวิ่งนะครับ ไฟสถานะของ โหมด ปรับเปลี่ยนสถานะของเครื่อง ก็จะติดขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่า เครื่องยนต์ก็จะปรับไปใช้โหมดของประหยัดน้ำมันนะครับ ลองดูนะครับ โหมดนี้เครื่องก็จะอืดลงนะครับ ก็จะปรับมาใช้ โหมดของประหยัดน้ำมันเต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับแต่กดอีกครั้งหนึ่ง ไฟก็จะปิดนะครับ นี่คือปิดโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ต่อมาครับก็คือโหมด power นะครับโหมด power mode ตัวนี้ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้งเนี่ยที่หน้าปัด ก็จะ ขึ้น power mode นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนมาใช้โหมด power หรือโหมดเปิดพลังงานสูงสุดนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้ไว้เมื่อเราเหยียบคันเร่ง เครื่องก็จะเร่งนะครับเร่งปูดป๊าดตอบสนองได้ดีนะครับ แต่ว่า จะเกิดการสิ้นเปลืองพลังงานสูงสุดนะครับ ซึ่งโหมดนี้ ไฟสถานะของตัวปรับเปลี่ยนภาระตามโหลดเนี้ยก็จะไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาใช้ โหมดหลักแทนนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับโหมด ECO นะครับ ลองดูครับ โหมดนี้เห็นไหมครับรอบเครื่องก็จะขึ้นเร็ว แล้วก็ รถก็จะ ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราปิดโหมด ทั้ง2โหมดนะครับ ECO หรือว่าจะเป็น Power นะครับ ก็จะกลับมาขึ้นโหมดของ ประหยัดน้ำมันตาม ตามโหลดหรือตามภาระของรถยนต์นะครับกรณีขึ้นเขาลงเขาหรือว่าบรรทุก ออกตัวหรือในขณะที่ชะลอหรือเบรกนะครับโหมดนี้ก็จะมาปรับเปลี่ยน รอบของเครื่องยนต์ปรับเปลี่ยนพลังงานของรถยนต์ให้ เหมาะสมกับภาระนะครับ แล้วก็อัตราการตอบสนองของคันเร่งก็จะต่ำกว่าตัวโหมด power mode นิดหนึ่งนะครับ เมื่อรถวิ่ง ไฟสถานะก็จะติดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสถานะก็จะติดขึ้น ช่างอ้วนก็ชอบใช้โหมดนี้นะครับ ช่างอ้วนก็ใช้สนามหลังบ้านของช่างอ้วนนะครับเป็นตัวทดสอบ ก็ให้เพื่อนสมาชิกมีความระมัดระวังนะครับในการ ขับรถและก็การใช้โทรศัพท์ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือห้ามใช้โทรศัพท์นะครับในขณะที่เราขับรถนะครับ ฝากให้เพื่อนสมาชิกไป เรียนรู้ไปปรับแต่งเลือกใช้โหมดได้ตามใจชอบนะครับ ในกรณีการใช้งานนะครับก็ให้เราเลือกใช้ โหมดใดโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าจะประหยัดน้ำมันเต็มที่ก็เปิด ECO นะครับ แต่ถ้าต้องการให้รถวิ่งดีออกตัวดีแต่ว่า ประหยัดน้ำมันก็คือให้ปิดโหมด ECO แล้วก็ปิดโหมด Power นะครับ สำหรับในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน โหมด ECO กับโหมด ปานกลางหรือปรับเปลี่ยนไปตามโหลดเนี้ย ก็จะมีอัตราการกินน้ำมันที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ
แต่โหมดทั้งสองโหมดนี้ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ในขณะที่รถวิ่งนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเป็น กำลังใจให้กับช่างอ้วนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ